insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ปรับเกม ซักฟอกมาเร็ว ฝ่ายค้านจ่อยื่น ไม่รอผ่านสองร่างกฎหมายลูก นายสุทินคลังแสง สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ฐานะประธานคณะกรรมการประสานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน แถลงที่รัฐสภาว่าตนได้นัดพรรคร่วมฝ่ายค้านหารือต่อการเลื่อนญัตติขอเปิดประชุมสภาเพื่ออภิปรายทั่วไปโดยลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลเป็นหลังที่ประชุมสภาผ่านการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ในวาระแรกซึ่งนัดพิจารณาวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนจากเดิมที่จะยื่นญัตติหลังการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรป.ที่ใช้เลือกตั้งซึ่งกรรมาธิการร่วมกันของรัฐสภาพิจารณาแล้วเสร็จเนื่องจากท่าทีของรัฐบาลและสวขณะนี้พยายามยืดการพิจารณาออกไปเพื่อทำลายจังหวะฝ่ายค้านหรือแท็กติกดีเลย์โดยจะพิจารณาร่างพรบตำรวจแห่งชาติที่กรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จก่อนทั้งที่ร่างพรปนั้นมีข้อจำกัดเรื่องเวลา พรรคร่วมฝ่ายค้านจะหารือกันในวันที่ 30 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมวิปฝ่ายค้านอาคารรัฐสภาและจะนำเรื่องนี้เข้าไปหารือเพื่อขอเลื่อนการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมาอยากฝากถึงประชาชนว่าเราอยากจะอภิปรายเร็วอยู่แล้วแต่ที่ต้องรอเพราะอยากให้สัมพันธ์กับทางออกของประเทศคือกฎหมายลูกที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งผ่านก่อนแต่เราต้องปรับตัวกับเกมของรัฐบาลทั้งนี้ข้อมูลการอภิปรายเรามีพร้อมแล้วเชื่อว่าน่าจะหลังยื่นญัตติได้หลังร่างพรบงบประมาณผ่านวาระหนึ่งซึ่งไม่เกินกลางเดือนมิถุนายนนี้นายสุทินยังกล่าวถึงการพิจารณาร่างพรบงบประมาณในสัปดาห์หน้าว่าเนื้อหาของร่างพรบเหมือนขอทานจัดงานเลี้ยงวันเกิดในสภาพที่ประเทศยากจนลำบากฐานะการคลังถดถอยต้องกู้เงินแต่พบว่าการจัดสรรงบไม่มีช่องทางที่ก่อให้เกิดรายได้การกระตุ้นการอัดฉีดเป็นเพียงแต่การกระตุ้นการบริโภคไม่กระตุ้นการผลิตและรัฐบาลไม่สามารถเก็บรายได้เพิ่มเติมได้ตามเป้า และจัดงบในเชิงกระจายไปตามพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อรักษาสถานะซื้อใจพรรคร่วมส่อให้เกิดการทุจริต เหมือนคนขอทานมาจัดงานเลี้ยงวันเกิดไม่เหมาะสมขอฝากรัฐบาลไปทำการบ้านและมาชี้แจงพวกเราว่าจะจัดเก็บรายได้อย่างไรเพราะไม่มีการเพิ่มงบลงทุนแต่ไปเพิ่มงบรายจ่ายประจำจำนวนหมื่นกว่าล้านบาทอีกทั้งขอให้รัฐบาลใจกว้างในการแก้ไขและปรับปรุงนายสุทินกล่าว เมื่อถามว่ามีการมองว่าฝ่ายค้านเล่นเกมการเมืองมากไปหรือไม่ในการตั้งแง่คว่ำร่างพรบงบตั้งแต่วาระแรกนายสุทินกล่าวว่า2 ปีที่ผ่านมาเรามีบทเรียนและเคยเสนอแก้งบแต่เขาไม่เคยแก้หากให้โอกาสแบบเดิมอีกก็เชื่อว่าจะไม่ทำพร้อมยืนยันว่าหากร่างนี้ไม่ผ่านจะไม่กระทบกับประชาชนเพราะใช้กฎหมายเก่าได้และเชื่อว่าจะมีซุกซ่อนการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ไว้อยู่ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ